สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ ทั้งเก่าและใหม่เลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ วันนี้เป็นคิวของชาว ลัคนาราศีมิถุนแล้วนะคะ มิถุนของพวกเรานะคะ คนขยัน <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาลุ้นกันกับพลังงานของคุณนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวแอด Line มาได้ค่ะ nareelada65 นะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พลังงานของชาวมิถุนใบแรกที่ขึ้นมา Narrow Pathway มันเป็นช่วงเวลานะคะ ที่เหมือนกับว่า คุณกำลัง ทำงานที่มันสำคัญมากๆนะคะ แล้วมันต้องใช้ความระมัดระวังมากๆนะคะ บางคนเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณจะต้องแบบสร้างผลงานหรือทำผลงานให้มันสำเร็จนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างกดดันนะคะ ชาวมิถุนนะคะ แต่เหมือนกับว่า คุณพยายามตั้งสติอะนะคะ พยายามที่จะลุกขึ้นมาพิจารณาถึง ความยากลำบากต่างๆนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจแก้ไขปัญหาทำงานอย่างรอบคอบระมัดระวังนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานมีความยากมีความเข้มข้นนะคะ หรืองานเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความยากลำบากในการติดต่อประสานงานนะคะ หรือการทำงานร่วมกับ ลูกค้าหรือใครบางคน ซึ่งมันอาจจะมีข้อมีขีดจำกัดมีอะไรบางอย่างเยอะนะคะ บางทีเราไปทำอะไร มากเกินไปน้อยเกินไป มันก็อาจจะไม่ถูกใจไปกระทบกระทั่งนะคะทำให้ชาวมิถุนเองค่อนข้างที่จะมีความยุ่งยากใจ มีความลำบากใจมากๆในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ reaching your destination คุณจะทำสำเร็จนะคะ ผ่านช่วงเวลาที่ เหนื่อยใจนะคะ ผ่านช่วงเวลาที่ลำบากใจไปได้นะคะ ผลงานที่คุณทำเนี่ย มันจะส่องแสงเปล่งประกายมากๆนะคะ Your light is shining brightly นะคะ ความสำเร็จที่แลกมาด้วยความยากลำบากของคุณนะ อาจารย์ว่ามันคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องการันตีความสามารถศักยภาพนะคะ ผลงานที่มีคุณภาพของคุณของบริษัทของคุณของธุรกิจของคุณมากๆนะคะ บางคนเหมือนกับว่า จะสามารถเอื้อมไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ยอดขายที่ตั้งเอาไว้ได้นะคะ เหนื่อยหน่อยลุ้นหน่อยนะคะ พยายามมากหน่อยแต่ว่าสุดท้ายสำเร็จนะคะชาวมิถุน Transformation a fresh new way of living immerse นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ การงานมีความก้าวหน้านะคะ หรือกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการนะคะ เป็นระดับหัวหน้านะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในการทำงานในหน่วยงานนะคะ หรือในบทบาทหน้าที่อะไรบางอย่างของคุณนะคะ เพราะว่าชาวมิถุนหลายๆคนเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถรอบด้านนะคะ บางที ผู้ใหญ่นะคะ เจ้านายอาจจะเห็นถึงความสามารถศักยภาพอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่มีแล้วคุณมีนะ ชาวมิถุนก็เลยอาจจะอยากให้คุณเนี่ยไปช่วยทำงานอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะหาคนทำยากนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวมิถุนควรจะรับโอกาสนี้ไหม ถ้า transformation มานะ จะรู้สึกว่าคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วคุณก็พร้อมที่จะ รับนะคะ บทบาทหน้าที่อะไรใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ที่มันจะทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะ หรือใครที่อาจจะเคยทำเบื้องหลังลองมาทำเบื้องหน้า ปรากฏว่ามันดี ปรากฏว่ามันปังมากๆนะคะ มาดูกันต่อกับพลังงานของไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะ Be gentle with yourself นะคะ โอ้ช่วงเวลานี้ชาวมิถุนคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ เครียดกดดันกับงานมากๆ เพราะนั้นไพ่บอกว่าอย่าใช้ร่างกายเยอะนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว ยิ่งต้องระมัดระวังนะคะ ในการดูแลสุขภาพของคุณในช่วงนี้ด้วยนะ มาดูกันต่อค่ะ อู้ยืนยันความสำเร็จนะคะ คุณได้ reaching your destination แล้ว you did it นะคะจะว่ามีความสำเร็จอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ที่ดีงามมากๆ เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะBe proud of yourself นะคะ อย่าลืมภาคภูมิใจในศักยภาพของคุณนะคะ You can't please everyone เหมือนกับ คุณน่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นเหมือนคนอื่นนะคะทำในแบบคนอื่นนะคะ หรืออะไรบางอย่างที่เป็นจุดยืนของคุณที่เป็นความแตกต่างนั่นคือเอกลักษณ์ของคุณนะคะ เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องตามเขานะคะ หรือใครที่พยายามบีบบังคับให้ชาวมิถุนเนี่ยต้องทำตัวเหมือนเขากลมกลืนไปกับเขานะอาจารย์ว่าชาวมิถุนคุณเป็นคนที่มีศักยภาพมีความสามารถในตัวเองนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณเป็นผู้นำตัวเองเนี่ยแล้วคุณทำให้มันสำเร็จได้อย่างดีมากๆนะคะ ถ้าเกิด มันมีอะไรที่ทำให้คุณถูกกดดันนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ ดูสิ ม้าสีน้ำตาล4ตัว พยายามที่จะให้ม้าลายนะคะ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างชาวมิถุนเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นแบบเขานะคะ เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องเหมือนเขานะ เป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วหาช่องทางความสำเร็จที่เป็นในแบบของคุณเองนะ ชาวมิถุนนะคะ แตกต่างอย่างสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็แตกต่างอย่างสำเร็จนะคะ พลังงานโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ โอ้โห ใบแรกพลังงานมิถุนมาเต็มนะคะ ราชาดาบค่ะ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นราชินีดาบนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เพราะว่าชาวมิถุนเป็นธาตุลมนะคะ ดาบคือธาตุลมนะ The Emperor ค่ะ พลังงานของจักรพรรดิค่ะ ว้าว <laughs> พลังงานมาเต็มมากนะ บางคนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใช่ไหม ราชาถ้วยค่ะ The Moon ไม่ใช่ High Priestess นะคะ 10 เหรียญค่ะ แล้วก็ Judgment นะคะ ขอเปิดให้ครบก่อนนะ ราชาเหรียญ 5 เหรียญค่ะ Magician ราชินีไม้เท้าค่ะ 5 ดาบค่ะ ว้าว The World นะคะ และ สามไม้เท้าค่ะ โอเคนะคะ ปักธงได้แล้วนะ พลังงานของชาวมิถุนในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะ พลังงานที่แวดล้อมรอบตัวของคุณเนี่ย มันมีแต่ในเรื่องของผู้คนนะคะ มากมายนะคะ เพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องที่เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะคาดหวังกับคุณค่อนข้างมากนะคะ หรือในช่วงเวลานี้ชาวมิถุนเองนะคะ ด้วยความที่เป็นราชาดาบเนี่ย คุณเป็นผู้นำที่แบบ คอยสั่งนะคะให้ take action แบบนู้นแบบนี้นะคะเป็นผู้นำสายลุยนะคะพาลุยพาทำมากๆเลยก็ได้นะคะถึงแม้ว่าเรื่องงานของคุณนะคะ5ดาบมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามานะคะหรือมีความขัดแย้งในหมู่ของคนทำงานด้วยกันซึ่งคุณจะต้องลงไปช่วยจัดการแก้ไขปัญหานะคะคุณจะทำได้นะคะหรือว่าความขัดแย้งระหว่างลูกค้านะคะกับ บุคลากรของคุณนะคะมันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้หลักจิตวิทยานะคะในการไปจัดการแก้ไขปัญหาให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะชาวมิถุนนะคะสิ่งต้องระวังนะคะนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างตัวเรานะคะกับเจ้านายกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่านะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้ โอกาสอะไรบางอย่างที่สำคัญเนี่ยนะคะมันถูก โยนไปให้ คู่แข่งของคุณได้นะคะเพราะนั้นในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนะคะอาจารย์ว่าอะไรที่ คุณแบบรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะคุณก็คืออาจจะต้องนิ่งอาจจะต้องเงียบนะคะเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เวลาที่มาโต้แย้งนะคะอาจจะต้องยอมให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาก่อนนะคะแล้วทุกคนถึงจะหันมาฟังคุณนะชาวมิถุนมันเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายนะคะสามไม้เท้าคุณจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการ ติดต่อนะคะมี connection นะคะเดือนนี้ The World เข้ามาแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะมี connection ใหม่ๆเข้ามานะคะลูกค้ารายใหม่ใหญ่ๆเข้ามานะคะหรือใครที่กำลังลุ้นกับลูกค้าทางไกลนะคะลูกค้าออนไลน์ลูกค้าต่างชาตินะคะมีโอกาสที่ได้ลูกค้ากลุ่มนี้เข้ามาเยอะเข้ามาแล้วสร้างรายได้ให้กับคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะใครที่กำลังทำงานออนไลน์นะคะเหมือนคุณกำลังเจอช่องทางอะไรบางอย่างหรือสินค้าอะไรบางอย่างที่คุณนำมาขายนะคะแล้วมันใช่แล้วมันบูมแล้วมันปังนะคะการเงินเข้ามาแล้วนะคะ10เหรียญราชาเหรียญนะคะหรือเป็นช่องทางใหม่ๆที่คุณเพิ่งมาเจอในเดือนพฤศจิกายนนี้ที่มันสร้าง รายได้ให้กับคุณแบบปังๆมากๆนะคะในระดับของราชาเหรียญกันเลยทีเดียวนะคะการเงินของชาวมิถุนเองเนี่ย เหมือนกับคุณมีเกณฑ์ที่ต้องเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างนะในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่จะมีอาจจะเป็นครอบครัวนะคะหรือหุ้นส่วนนะคะที่ช่วย สนับสนุนในเรื่องการเงินของชาวมิถุนนะคะให้ลงทุนแล้วก็สร้างรายได้เข้ามานะคะเนี่ยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณลงทุนนะคะ10เหรียญแล้วสร้างรายได้เข้ามานะคะราชาเหรียญนะคะ5เหรียญตรงนี้ สิ่งที่อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะมีคนเข้ามาขอร้องให้คุณช่วยนะคะ เป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะ 5เหรียญต้องหยิบยื่นนะคะ ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้กับเขา เพราะว่าเขาอาจจะเดือดร้อน เขาอาจจะจำเป็นจริงๆนะคะ เหมือนกับมันเป็นการช่วยที่มันจำเป็นมากๆนะคะ เพราะนั้นไม่เป็นไรนะคะ เสียแล้วเสียไปเรามาตั้งใจในการที่จะสร้างรายได้อะไรบางอย่างให้มันเพิ่มมากขึ้นดีกว่านะคะ ชาวมิถุนนะ เดือนนี้ตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมาลองขายของในแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ Shopee Lazada TikTok หรืออะไรบางอย่าง แล้วมันปังแล้วมียอดขายอะไรบางอย่างที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ The World มาแล้ว Magician มาแล้วนะคะ การเงินมาแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ อะไรบางอย่างที่มันอาจจะเสียโอกาสไปแล้วนะคะ มันอาจจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ Judgment นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องลูกค้าอะไรเก่าๆที่วนกลับมานะคะ หรือได้มาเป็น connection กันใหม่ หรือได้มาเป็นหุ้นส่วนกันใหม่นะคะ ปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะขัดแย้งมันจะเคลียร์กันได้ มันจะจบกันไปแล้วก็ไปต่อได้นะคะ ชาวมิถุน มีอะไรอีกไหมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูนิดนึงนะคะ อ๋อมีเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ ปัญหาสุขภาพของชาวมิถุนในช่วงเวลานี้นะคะ อาจารย์ว่าหลายๆคนเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ มีอาการของการ ปวดแป๊บๆนะคะ ปวดแป๊บๆตามพวกข้อต่อนะคะ หรือปวดแป๊บๆที่เจ็บหน้าอกปวดหัวใจหรืออะไรบางอย่างนะคะ มีอาการที่ทำให้คุณรู้สึกแบบมันนอยๆ มันทำให้คุณรำคาญ มันทำให้คุณจิตตกอยู่บ้างนะคะ อาจจะต้องไปหาคุณหมอนะคะ หรือมันมีอาการชาอะไรบางอย่างนะคะ ชาปลายมือปลายเท้า เป็นตะคริวบ่อยเกินไปจนคุณรู้สึกว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์รักษาด้วยการฝังเข็มแล้วมันดีขึ้นนะคะ รักษาด้วยแพทย์ทางเลือกอะไรบางอย่าง หรือว่าลุกขึ้นมาเปลี่ยนท่านะคะ อย่านั่งก้มหน้านานๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกต้นคอของเราได้นะคะ คนที่ก้มดูจอมือถือนานๆก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพอื่นๆโดยรวมของชาวมิถุนนะ จะรู้สึกว่า ยังควบคุมได้นะคะ ใครที่อาจจะมีโรคประจำตัวตอนนี้ก็ยังควบคุมอาการไม่ให้มันแย่ลงได้นะคะ โชคลาภมีไหมนะคะ โชคลาภเป็น The World ด้วย โชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางนะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าเป็นโชคก้อนใหญ่ไหมนะคะ หรือโชคก้อนเล็กๆ ดูซิ เจ้าหญิงเหรียญนะคะ บางคนจะมีโชคที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ทีนี้มาดูต่อเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวมิถุนเป็นยังไงบ้าง เหมือนมีใครพยายามมาตามง้อคุณหรือเปล่านะคะ แฟนเก่านะคะ หรือคนรักของคุณที่อาจจะมีเรื่องผิดใจอะไรกันนะคะ หรือทำให้คุณไม่พอใจเหมือนเขาพยายามมางอนง้อ มาขอโทษ มาขอคืนดีกับชาวมิถุนนะคะ คนที่แต่งงานแล้วตอนนี้นะคะ 10 เหรียญไพ่ครอบครัวขึ้นมานะคะ พยายามช่วยกันในการที่จะเหมือนกับดูแลครอบครัวนะคะ มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นความรักที่หวานตลอดนะ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณอาจจะกุ้มใจ อาจจะกังวลบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องลูก เรื่องความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะคะ แต่ว่าเหมือนกับ จะช่วยกันในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ ช่วยกันแบ่งรับแบ่งสู้กันไปนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันดูห่างๆกันนะคะ หรือตอนนี้พยายามถอยตัวออกมานะคะ ถอยออกมาก้าวหนึ่งหรือเปล่านะคะ อาจจะยังมีติดต่อกันบ้าง ทางช่องทางออนไลน์นะ The World ที่มันขึ้นมานะ แต่เหมือนกับคุณอาจจะรู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองได้แล้วนะคะ สามไม้เท้าคือการกลับมาตั้งหลักนะคะ การอยู่กับความจริงนะคะ การมองถึงอนาคตที่มันน่าจะเป็นจริงได้ หรือมันอะไรที่มันไม่เป็นจริง judgment น่ะนะคะ ก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าก็ จบกันไปนะคะ ถือว่า ใครบางคนที่เข้ามาแล้วมันไม่สามารถสมหวังกันได้ เขาอาจจะมีคู่แล้ว หรือเรามีคู่แล้วนะคะ มันก็เป็นคู่ผ่านกันไป มันก็เป็นคนที่ ผ่านเข้ามานะคะ ให้รัก ให้รู้ว่า ความผิดหวังนะคะ กับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า judgment มันอาจจะเหมือนกับคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนผ่านนะคะ อะไรที่มันไม่ดีคุณรู้สึกว่าจบกันไปดีกว่านะคะ หรืออาจจะยังอยู่ในระยะที่ค่อยๆห่างออกมานะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปซิว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยสรุปนะคะ ดวงของชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างนะ The Moon นะคะ เจ้าหญิงถ้วยค่ะ 6ไม้เท้าค่ะ 8ดาบ แล้วก็8ถ้วยนะคะ ทีเนี้ยบทสรุปที่ขึ้นมานะจะรู้สึกว่ามันอาจจะมาในแง่ของความรู้สึกของชาวมิถุนเองนะคะ มันอาจจะยังมีหลายเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเสียความรู้สึกผิดหวังกับมันนะคะ แต่คุณพยายามที่จะเก็บเอาไว้ในใจนะคะ ความเป็นเจ้าหญิงถ้วยนะคะ พยายามที่จะเอาชนะมันด้วยการลุกขึ้นมาทำงานนะคะ ทำหน้าที่ภาระความรับผิดชอบของคุณให้มันสำเร็จนะคะ แต่ในหลายๆเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะ เช่นปัญหาความรัก ปัญหาความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมีความขัดแย้งกับคนใกล้ตัวนะคะ อาจเป็นคนในครอบครัวนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามเลี่ยงนะคะ 8ถ้วยคือการเลี่ยงออกมานะคะ ไม่เผชิญหน้า ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะคะ คุณเหมือนกับพยายามที่จะ ปลีกวิเวกออกมานะคะ กับคนที่คุณมีปัญหาด้วยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ว่าไพ่ จะบอกอะไรอีก 2ถ้วยค่ะ 1ถ้วยนะคะ ไพ่ความรักขึ้นมาเต็มเลย ไฮโรแฟนต์นะคะ Chariot ค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ Empress ค่ะ บทสรุปนะคะ ในตัวของชาวมิถุนเองนะ จะรู้สึกว่า สุดท้ายนะ คุณจะเลือกนะคะ อยู่กับกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือคนรักที่เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ มิถุนบางคนที่มีเสน่ห์แรง มีคนแบบตามรักตามจีบตามชอบเยอะนะคะ สุดท้ายคุณจะเลือกคนที่คุณรู้สึกคุยด้วยแล้วมันคุยได้ทุกเรื่อง มันอบอุ่นในหัวใจ ทำอะไรไปด้วยกันด้วยได้นะคะ ส่วนคนที่คุณอาจจะรักมากเลย แต่มันเข้ากันไม่ได้ คุณรู้สึกว่ายิ่งรักมันยิ่งเจ็บนะคะ ยิ่งรักมันยิ่งเหนื่อยนะคะ รักคนที่เขาเข้าใจเรานะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกดีกับเขามากขึ้นมากขึ้นทุกวันดีกว่า เพราะว่ามันเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วคุณก็ได้รับการดูแลการใส่ใจที่ดีนะคะ เนี่ย 1ถ้วยนะ เปิดใจรับความรักดีๆเข้ามานะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะ หรือคนที่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไฮโรแฟนต์เลือกคนที่ดีนะคะ เลือกคนที่ศีลเสมอกันกับเรานะคะ หรือเจ้านายผู้ใหญ่นะคะ ที่เมตตารักใคร่เอ็นดูชาวมิถุนนะคะ เข้ามาช่วยเหลือผลักดันคุณให้ประสบความสำเร็จเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณนะคะ บทสรุปนะคะ ชาวมิถุนดูสิ Empress นะคะ คุณจะตัดในเรื่องของความกังวลในใจไปได้นะคะ คุณจะก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งมากๆนะคะ บทบาทหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณกำลังก้าวหน้าไปหรือได้รับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ใหม่ที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ คุณจะทำได้ดีมากๆ สมกับที่ผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ สมกับที่อาจจะมี FC แฟนคลับเนี่ยเข้ามา support เข้ามาดูแลเข้ามาให้โอกาสคุณนะคะ ชาวมิถุน สรุปอาจารย์ว่าชาวมิถุนคุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมากๆกับคุณกับชีวิตของคุณกับหัวใจของคุณในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับชาวมิถุนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ